โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับวันนี้มารีวิวเจ้าตัวนะครับ M16A2 นะครับเป็นของ Marui นะครับ ผมบอกราคามือหนึ่งก่อนนะตัวนี้ไม่มีกล่องนะครับเป็นปืนเปล่าแล้วก็แม็กไม่ได้ตรงรุ่นนะครับ มันเป็นพอดีเขาไม่มีแม็กมานะครับผมก็เลยเอาแม็กของเจ้าตัว ของปืนจีนนะครับใช้ด้วยกันได้นะครับใช้ด้วยกันได้นะตัวนี้นะครับ มือหนึ่งร้านลูกี้รู้สึกจะอยู่ประมาณ 1,500 นะครับเป็น body พลาสติกนะแต่เป็นงาน Marui นะครับท่านก็เห็นรูปไปแล้วเนาะ ว่า เดี๋ยวผมถ่ายเพราะว่ากล้องโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยชัดพอดีมีลูกค้าแนะนำในคอมเมนต์นะครับมีคนหนึ่งแนะนำว่าให้ใช้กล้องยี่ห้อนั้น เช็คราคาแล้วครับดูอยู่ นะแต่ว่ามีโปรแกรมว่าจะใช้เป็นกล้องแบบ ดีๆแล้วนะครับมีโปรเจกต์แต่ไม่ได้เป็นกล้องใหญ่เป็นกล้องแบบตัวเล็ก นะครับแต่ภาพชัดขึ้นแล้วก็เก็บแสงกลางคืนได้ดีขึ้นนะครับมีโปรเจกต์อยู่นะครับก็ขอบคุณครับที่แนะนำนะฮะผมก็มีโปรแกรมจะเปลี่ยนอยู่แต่ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรแต่ก็ขอบคุณมากที่แนะนำนะครับแล้วก็มาตอบคอมเมนต์พี่ท่านหนึ่งด้วยนะครับขออนุญาต อธิบายนิดนึงนะครับเรื่องปืนจริงนะครับผมไม่ได้มีความรู้มากขนาดนั้นเพราะว่าผมอยู่แต่ Airsoft ซะส่วนใหญ่หรือ BB กันนะครับเรื่องปืนจริงเนี่ยผม รู้แค่พื้นฐานกับเคยลองยิงมาแค่นั้นเองนะครับผมได้รู้น้ำหนักไกลได้รู้เรื่องระบบของปืนจริงมาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะเนาะเพราะว่า ผมไม่ได้ไปทางนั้นอ่ะผมไม่ได้เล่นปืนจริงผมเลยความรู้เลยไม่ได้แน่นมากแต่ก็พอมีคร่าวๆนะครับไม่คือผมไม่ได้เก่งปืนจริงอ่ะผมมาทาง Airsoft นะครับหรือ BB กันคือปืนจริงผมเลยไม่ค่อยขวนขวายเท่าไหร่นะครับจะรู้แค่ บางรุ่นแล้วก็วิธีการใช้อะไรพวกเนี้ยหรือระบบต่างๆอย่างเงี้ยผมรู้ครับอันนั้นมันเป็นพื้นฐานเนาะเพราะพวกบีบีกันอัดแก๊สอ่ะมันก็คือพื้นฐานมาจากปืนจริงแต่แค่คนละระบบนะครับยกเว้นไฟฟ้านะไฟฟ้าไม่เกี่ยวนะครับผมถ้าเป็นอัดแก๊สเนี่ยระบบก็จะใกล้เคียงกันนะครับนะอธิบายเขาฟังไม่รู้เขาจะดูหรือเปล่านะครับ นะฮะ แล้วก็ต่ออีกคำถามหนึ่งของพี่คนเดิมนะครับว่าทำไม ปิดการขายแล้วต้องทิ้งคลิปไว้เพราะว่าบางตัวเป็นรุ่นแปลกหรือบางทีอ่ะ มันเป็นรุ่นที่หลายๆคนอาจจะหาอยู่แล้วเผื่อแบบ มันปิดการขายแล้วก็จริงแต่เผื่อแบบมีรุ่นใหม่เข้ามาเขาได้รอดูว่าเอ้ยมันเข้ามาใหม่แล้วแล้วบางตัวเนี่ยมันอาจจะมี ข้อมูลที่ผมพูดไป ด้วยในบางส่วนหรือการอัปเดตราคาสินค้าบีบีกัน บางรุ่นที่แบบมีการขยับราคาขึ้นหรือลงแต่ส่วนใหญ่จะขึ้นนะฮะ <laughs> มารุอิขึ้นนะครับ และค่ายอื่นดูทรงแล้วน่าจะขึ้นตามเหมือนกันแต่ผมไม่ได้เยอะมากครับอย่างมากสุดก็500เต็มที่นะครับถ้าเป็น blank gun ก็จะขึ้นเยอะหน่อยนะครับผมนะ อ่ะนะครับเท่านี้พอนะครับผมให้ทุกท่านเข้าใจนะครับ นะไม่รู้พี่ท่านนั้นลูกค้าท่านนั้นหรือพี่ท่านจะดูหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น M16A2 ของ Marui นะครับผมนะเป็นประกับกลมนะครับหูหิ้วแบบคลาสสิกเลยนะครับเป็นแบบเขาเรียกว่า แบบหูหิ้วนะครับถอดไม่ได้นะครับผมนะเป็น A2 นะครับแล้วก็ เป็น body พลาสติกทั้งตัวนะครับราคามือ 15,000 ตัวนี้ไม่มีกล่องนะครับแล้วก็แม็กเดิมไม่มีนะครับก็จะขายอยู่ที่ 3,800 บาทนะครับพร้อมเล่น 4,600 บาทนะครับผมฟรีค่าส่ง150 บาทฟรีไม่ได้ น้ำหนักเยอะแล้วก็ยาวนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักเท่าตัวปืนโลหะนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักเวอร์วังขนาดนั้นนะครับนะลำกล้องเป็นโลหะนะครับศูนย์หน้าเป็นโลหะจะมีแค่ตัว frame กลางหรือ body ของเขาที่เป็นพลาสติกพายพลาสติก grip พลาสติกนะครับผมนะฮะตามสไตล์ของปืนญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับผมผมมาอธิบายกันสักนิดนึงเกี่ยวกับปืนบีบีกันญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่นถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยจะมีบางรุ่นที่เป็นโลหะมาเป็นบางชิ้นบางส่วนที่ทำเลียนแบบปืนจริงก็เริ่มมีมาบ้างแล้วนะครับยกเว้นบางรุ่นที่ยังมีเป็นพลาสติกอยู่ก็เป็นของปืนสั้นนะครับผมส่วนปืนยาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโลหะมานะครับปืนยาวอัดแก๊สนะครับส่วนใหญ่จะเป็นโลหะส่วนไฟฟ้าเนี่ยจะมีแค่เป็นบางรุ่นเท่านั้นที่เป็นพลาสติกครับ ก็ที่ผมเคยอธิบายไปแล้วหลายครั้งว่าปืนญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาจำเป็นต้องเป็นพลาสติกเพราะว่ากฎหมายของบ้านเขานะครับ นะค่อนข้างแรงเกี่ยวกับปืนจริงหรือสิ่งเทียมอาวุธนะครับนะแรงถึงขั้นว่าโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่โตอ่ะพูดกันง่ายๆนะครับ <laughs> ด้วยกฎหมายบ้านเขาเนาะนะครับเราต้องเข้าใจกฎหมายของแต่ละประเทศนะครับในการผลิตปืนบีบีกันหรือว่าการจะมีบีบีกันของเล่นในครอบครองเนี่ยเขาค่อนข้างซีเรียสนะครับสำหรับญี่ปุ่นนะเขาจริงจังนะญี่ปุ่นจริงจังมากนะครับ มาดูกันนะครับ มาตัวนี้ด้วยความเป็นไฟฟ้านะครับแม็กก็เป็นแม็กปั่นลานนะครับ สามารถใช้กับพวก M4 ทั่วไปได้เลยนะครับใช้กับพวกแม็กจีนก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับผม อันนี้ผมก็ปั่นขึ้นไปแล้วนะครับวิธีการใส่ลูกก็คือทั่วไปครับเปิดนะครับแล้วก็ใส่ลูกนะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นวิถีซามูไรที่ใครหลายๆคนน่าจะได้ลองเล่นนะครับ เพราะว่าปืนญี่ปุ่นเนาะนะครับ ผมใช้แบตทดลองเป็นแบต3เซลล์นะครับ เป็น3เซลล์จริงๆใช้2เซลล์ก็ได้แหละนะครับ นะ เก็บไปนะครับแบตไอชุดพร้อมเล่นเนี่ยที่ผมจะบอกอธิบายอีกทีนึงชุดพร้อมเล่นก็จะมีแบตที่ชาร์จลูก1ถุงนะครับก็800 บาทนะครับนะก็ตัวปืน 3,800 นะครับพร้อมเล่นก็ 4,600 นะครับถูกแล้วนะครับ 4,600 นะเราก็ใส่กลับเข้าไป นะครับนะ ปืนญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่ผมได้ลองคุยกับคนที่เล่นปืนญี่ปุ่นแล้วจริงๆนะเขาบอกว่าเป็นปืนไฟฟ้าของญี่ปุ่นเนี่ยไว้ใจได้นะครับแล้วก็ เรื่องความแม่นยำเนี่ยพอสมควรนะครับแต่เขาก็บอกอีกว่ามันทนนะครับมันทนมากนะครับทนกว่าถึงแม้มันจะเป็น body พลาสติกครับแต่ข้างในเขา setting มาดีแล้วอันนี้ผมถามข้อมูลจากคนเล่นปืนญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าเรื่องบีบีกันญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ผมเพิ่งจะมาอินช่วงที่เริ่มจับจริงๆผมชอบตรงที่ว่าถึงแม้ความแรงเขาจะไม่มากแต่ความแม่นยำเขาค่อนข้างสูงกว่ารุ่นอื่นนะครับขนาดปืนแก๊สยังแม่นเลย auto ปกติปืนแก๊ส auto ไม่แม่นนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยสนุกมากนะครับ อ่ะ test ก่อนนะครับ โอเคยิงได้นะครับผม อ่ะใส่แม็กนะครับปั่นตูดนิดนึง โอเคลูกออกนะครับอันนี้ต้อง test ก่อนนะครับว่าลูกมันออกไหมนะครับผม มาดูความแรงนะครับ ความแรงผมว่าความแรงน่ารักชัวร์ตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะฮะ266 266 273 264 269 264 264ความแรงถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แรงมากนะครับ แล้วความแรงค่อนข้างนิ่งด้วยนะครับมีเพี้ยนไป1นัดนะก็คือ266 266 273 264 269 264ความแรง เสถียรมากนะครับผมตามสไตล์ของปืนญี่ปุ่นนะครับ นี่แหละครับวิถีซามูไร นะฮะ <laughs> โอเคนะครับส่วนเรื่องรูปหรือต่างๆเนี่ยผมขึ้นไปให้ท่านดูแล้วเนาะเพราะว่ามันต้องเป็นปืนญี่ปุ่นจริงๆนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเขาค่อนข้างซีเรียสนะฮะ นี่เลย นะครับในนี้อาจจะเห็นไม่ชัดแต่ท่านเห็นรูปตอนต้นคลิปไปแล้วนะครับเพราะว่านี่ผมบอกกล้องผมโทรศัพท์มันเก็บแสงไม่ค่อยดีแต่มีโปรเจกต์จะซื้อกล้องใหม่ นะครับมีโปรเจกต์อยู่แต่ยัง ดูเลือกอยู่นะครับเนี่ย เป็นโลโก้แบบปืนจริงนะครับนี่ก็เก็บแบบปืนจริงเลยต่อให้เป็นพลาสติกมันก็ทำออกมาสวยนะครับนะ นี่สวยงามตามท้องเรื่องของเจ้าตัวนี้เลยนะครับไปดูความแม่นยำกัน โอเคครับเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะ นี้ก็20เมตรนะครับผมมาดูว่ากับเจ้าตัวมะลิไฟฟ้านะครับ จะเป็นยังไงเนาะแม่นไหมแต่ ญี่ปุ่นนะผมว่าน่าจะพอได้อยู่แต่ถ้ายิงไม่แม่นก็คงเป็นที่ผมนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะยิงโดนไหมนะครับ โอ้ต้องเล็งเผื่อเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ศูนย์มันตับเหี้ยขอไป <laughs> ปรับตั้งได้นะครับ ก็คือ การให้มันสูงขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องเผื่อเนาะนะครับยิงระยะค่อนข้างไกลนะครับศูนย์ตั้งได้ นะครับผมลองอีกทีนึงนะครับ ตามสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ลองออโต้นิดนึงนะครับเพราะแม็กเขาบรรจุได้300นัดนะครับเป็นไฟฟ้าเนาะ ลูกเยอะอยู่แล้วนะลูกดกลูกดกนะครับ ขนาดออโต้ยังแม่นเลย นะครับแทบจะเข้าทุกเม็ดนะฮะโอเคต่อไปดูระยะ10เมตรกันนะครับเอ้ย15เมตรขออภัย โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะ15เมตรนะครับจะ test เป็น semi ก่อนนะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวปั่นตูดก่อนปั่นตูดเผื่อลูกขึ้นไม่ทันนะครับ พอตั้งศูนย์สูงไปเราก็ หดมันกลับลงมาหน่อยนะครับ เพราะเป้าเล็กค่อนข้างจะละเอียดนะครับผม ปั่นลานไม่พอนะครับ ขออนุญาตเช็คแม็กแป๊บ นะ โอเคลูกออกนะครับ ต้องตบแม็กนิดนึงนะครับตอนใส่นะครับเพราะว่าเขี้ยวล็อกไอตัวแม็กจีนอาจจะ ลึกไปนิดนึงนะครับ ออโต้นะครับ ลูกเขาวิ่งตรงนะ เร่งเร่งเลยนะครับไปดูระยะ10เมตรกัน โอเคมาระยะ10เมตรนะครับเป้า10เซนและ20เซนนะครับผม ปรับนิดนึงนะครับ มาดูกันนะฮะ ต่ำไปนิดนึงนะครับ สูงหน่อยสูงหน่อยนะครับ ไม่หน่อยเยอะเลย เพราะว่ามันใกล้นะครับมันใกล้ โอ้สูงเกิน โอ้ ดูออโต้นะครับผมว่ายังไงเข้าทุกเม็ดนะฮะ ตามสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ โอเคไหมยิงได้ปกติครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับก็ด้วยความที่มันเป็นแบบศูนย์ปรับตั้งได้ซ้ายขวาได้แล้วแต่ท่านจะไปลองตั้งดูก็ได้นะครับแต่ผมว่าความแรงมันไม่ได้เยอะนะครับสำหรับสายลงสนามเนี่ยก็โอเคนะครับไม่ได้น่าเกลียดนะลงสนามได้และอย่างความแรงค่อนข้างน่ารักไม่มีใครตีท่านด้วยนะครับ เพราะว่าความแรงลงสนามเนี่ยเขากำหนดไว้ที่ประมาณ350 fps นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ260 70นะครับไม่เกินนี้ผมว่าความแรงค่อนข้างมิตรภาพนะครับเพราะว่าหลักๆแล้ว ความแรงขนาดนี้ถ้าโดนแบบ ไม่ได้โดนเสื้อหนาๆเนี่ยเจ็บนะครับต่อให้โดนเสื้อก็เจ็บนะไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกนะครับแอบสะดุ้งอยู่เหมือนกัน นะครับ อ่ะนะครับอันดับต่อไปนะครับผม ให้ก่อนจะชักแบตออกนะครับปรับไปที่ safe ก่อนหงายแบบนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ดึงแม็กออกแล้วก็เปิดไอ้ตัวนี้ออกมานะครับเพราะด้วยความเป็นไฟฟ้ารุ่นเก่าเนาะมันจะมีลูกไหลออกมานะครับ ไม่เชิงไฟฟ้ารุ่นเก่าเป็นที่แม็กดีกว่า นะครับ ซึ่งของเดิมเขาเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยถ้ามันเป็นแบบของใหม่เนี่ยแม็กก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับแม็กก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ แม็กลานแบบนี้เหมือนกันคือไม่มีติ่งดันลูกเพื่อที่จะให้มันสุดนะครับไม่เหมือนตัวไฟฟ้าที่เป็น ตัวล่าสุดของเขาอ่ะที่ผมเคยขายไปจะเป็นตัวสกาเอลตัวระบบใหม่อะไรของเขานั่นแหละนะครับนะโอเคแล้วก่อนที่จะ ชักแบตนะครับขออภัยฮะนอนดึกติดกันหลายวันแล้วสมองเริ่มรวนนะเริ่มรวนนะขออภัยยิงเคลียร์ก่อนนะครับหนึ่งนัดกันลูกคานะครับผมแล้วก็ safe นะครับผม safe เสร็จแล้วเราก็ เปิดตูดนะครับ เปิดช่องใส่แบตนะครับเปิดตูดดึงลงมาเลยนะครับแล้วก็เปิดออกนะ แล้วก็ชักออกมานะครับเยอะติด คือแบตที่ท่านซื้อไปเนี่ยจะเป็นแบตแบบลูกเดี่ยวนะครับซึ่งมันจะเป็น3เซลล์แต่เป็นก้อนเดียวแต่นี่ผมไว้ลองปืนนะเผื่อหลายท่านเข้ามาแล้วอาจจะตกใจเฮ้ยได้แบตแบบนี้เหรอไม่ครับอันนี้คือแบตผมเอง แบตที่จะได้ไปจะเป็นแบตก้อนเดียวนะครับซึ่งมันจะเป็นก้อนเดียวแต่3เซลล์นะ 25C นะครับ 25C อ่ะต่อไปก็เก็บสายปิดตูดครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่ะแล้วมาถึงเรื่องการตั้ง hop นะครับผมลืมพูดตอนแรกดึง คันล้างขึ้นนะครับจะเห็นเรือน hop เห็นไหม สามารถปรับตั้งได้เลยนะครับผมนะ อ่ะเดินกลับเข้าไปนะครับผม เรื่องความเป็นไฟฟ้าเนาะไม่ต้องทำอะไรเลยแค่นี้แหละเล่นง่ายๆดูแลง่ายๆนะครับหลักๆแล้วก็ดูแลเรื่องแบตนะครับผมแบตก็พยายาม ถ้าลงสนามเนี่ยก็พยายามมาหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับหรือว่าช่วงระหว่างพัก เล่นไปเกมหนึ่งแล้วเนี่ยก็ควรจะ ไม่เริ่มเกมหนึ่งอ่ะเอาสัก2เกมนะครับแล้วชาร์จแบตสักทีหนึ่งนะครับผมหรือท่านใดจะลงสนามจริงผมแนะนำให้พกแบต2ก้อนนะครับผมถ้าแบตเริ่มอ่อนปุ๊บให้สลับแบตเลยนะอย่าเล่นจนมันตัดระบบหรือว่าแบตมันหมดไม่งั้นแบตท่านจะพังนะครับส่วนท่านใดนานๆยิงทีเนี่ยหรือเอาไป ยิงเล่นนะครับ ก็ควรจะนะครับประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือ เอาอย่างน้อยสุดเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งชาร์จแบตทีหนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นไฟนะครับหรือเอาอย่างมากสุดผมให้1เดือนนะครับเพราะว่าต้องการให้แบตเต็มตลอดเวลาเพื่อที่จะเซลล์แบตจะได้ไม่ตายนะครับเพราะเซลล์แบตตาย1ตัวนะครับมันจะทำให้การจ่ายไฟของแบตได้ไม่ดีนะครับทำให้ปืนยิงแล้วเหมือนมันเบาลงแล้วก็บวกกับมอเตอร์มันจะขับไม่ไหวเพราะกำลังไฟที่ใช้ผลักมอเตอร์เนี่ยไม่พอ นะครับนะ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรานะครับ line @bkairsoft นะครับผมหรือนะครับกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมนะก็กดลิงก์มาได้เลยนะครับผม add ไลน์ add เฟซกันได้มาไอ้ add ไลน์ add เฟซกันมาได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ